กับสวัสดีครับท่านทุกท่านครับวันนี้จะพาไปเที่ยวที่ วัดพระบาทปู่ผาแดงนะครับอยู่ที่บ้านทุ่งทองหมู่ที่เจ็ดอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะครับ ก็อยากให้ไปเที่ยวกันนะครับ ข้างบนก็จะมี ความสวยงามนะครับอยู่ข้างล่างเอ่อคือความสูงจากข้างล่างประมาณแปดร้อยสิบห้าเมตรนะฮะข้างบนก็จะมีเจดีย์ ที่เขาสร้างข้างบนภูเขาอ่ะบนดอยอ่ะ ประมาณสิบกว่าองค์ แล้วก็มีจุดชมวิว มีพระบาท ปู่ผาแดงนะครับซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ก็จะไปกราบไหว้กันทุกๆปีนะครับในช่วงปีใหม่ ข้างบนวิวสวยมากครับอยากให้ไปเที่ยวนะครับมาขับรถมานี่ก็จะมีป้ายบอกตลอดละครับ ไปถึงที่ วัดพระบาทก็จะมีที่จอดรถด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีรถโฟร์วีลรถสี่ล้อขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับรับบริการส่งไปกลับหกสิบบาทต่อคนครับ เราไม่สามารถเอารถขึ้นไปได้นะฮะ เพราะว่าทางมันเล็กแล้วสูงชันพอสมควรนะครับ สูงมาก ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะฮะ ท่านนั่งรถ โฟร์วีลขึ้นไปเนี่ยคุ้มนะครับหกสิบบาทนี่ ก็สนุกนะครับเพราะทางมันชันก็จะตื่นเต้นพอสมควร อยากให้ไปกราบกันนะครับในช่วงปีใหม่นี้ นะครับเที่ยวให้สนุกครับโชคดีครับ